สำหรับวันนี้เนาะอะตอนนี้เราก็มีการเตรียมตัวกันแล้ว เพื่อจะอย่าลืมนะทุกคนใครมาถึงแล้วก็สามารถมารอกันก่อนได้
ลอยมา
อุ้ยต้องขอบคุณ
เจอกี่ครั้งสวยเหมือนเดิมทุกครั้ง
พี่ดาวอย่าชมเกินไปเขิน
ไม่ต้องเขินเพราะว่ามันเป็นที่ประจักษ์มากลูก เดี๋ยววันนี้ให้น้องๆให้น้องทักทายทุกๆคนตรงนี้หน่อยค่ะวันนี้คนมากันเยอะมาก
ค่ะสวัสดีทุกคนนะคะโอ้ยตื่นเต้นมากคนเยอะมากเลยอ่ะ
จริง
คนเยอะมากไม่ได้ออกงานนานมาก <laughs> แล้วตกใจคนเยอะสวัสดีทุกคนนะคะดีใจมากเลยที่ทุกคนมากันเยอะขนาดนี้ค่ะ
แรกที่ได้ใช้
ใช่ใช่ค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างตั้งแต่ครั้งแรกคะ
จริงมันรู้สึกถึงแบบผิวมัน bright ขึ้นค่ะดูสว่างขึ้นดูแบบแล้วก็ดูสะอาดแล้วก็ผิวเนี่ยไม่แห้งตึงปกติเนี่ยจะแห้งตึงมากๆเลยเวลาที่แบบโหเราล้างหน้าแบบให้มันสะอาดมันจะตึงมากแต่ตัวเนี้ยไม่ตึงเลยแล้วก็รู้สึกแบบหน้า
อืม อืม
bright ขึ้นทันทีด้วยค่ะ
ใช่ไหม
ปกติเนี่ย Garnier เนี่ยทุกๆการเปิดตัวสินค้าของเขาเนี่ยจะมีอะไรใหม่ๆมาให้เราเล่นอยู่เสมอ
นำไปก้าวหนึ่งเสมอ
ใช่ และครั้งนี้ก็จะมีแบบโดมอ่างล้างหน้ายักษ์นะคะให้ทุกคนแบบเข้ามาสัมผัสนะคะ ความแบบเหมือนความสะอาดความล้ำลึกนะคะ ให้เหมือนเก้าแล้วก็พี่ๆทีม Garnier ทุกคนนะคะ โดยมีImmersive Experience นะคะ ให้ทุกคนลองเข้าไปสัมผัสด้วยกัน
ซีตัวใหม่ที่เรียกว่าล้างเดียวไบรท์เหมือนใช้เซรั่มนะคะ ก็เราได้สนุกกับกิจกรรมได้พูดคุยได้เห็นการใช้จริงของทั้งพรีเซนเตอร์คนสวยของเรา แล้วก็น้องเก้าสุภัสราไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
โฟมล้างสะอาดมากๆ มันจะเอียดผิวมันจะแบบแห้งเอียดแต่อันเนี้ยไม่รู้สึกแบบนั้นแล้วยังชุ่มชื้นอยู่
อย่างตัวนี้มันช่วยเรื่องอะไรบ้างคะเก้า
กลิ่นหอม กลิ่นหอมด้วยค่ะ
มันช่วยเรื่องอะไรยังไงบ้าง
ทำให้หน้ากระจ่างใสค่ะ แล้วก็ทำให้ เขาเน้นเรื่องการแบบดูแลเรื่องฝุ่นอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าตอนนี้ก็คือมีมลภาวะ มีฝุ่นเยอะแยะมากมายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือตัวเนี้ยจะทำความสะอาดล้ำลึกมากๆ
เป็นไงคะวันนี้มากับสกายนานี้ด้วย
ดีใจมากเลยค่ะ ก็แบบ เราทำงานกับน้องนานี้อยู่แล้วนะคะเคยทำงานด้วยกันแล้วแบบพอน้องได้มาอยู่เนี่ยก็รู้สึกอุ่นใจนะ รู้สึกแบบว่าเป็นคนที่แบบว่าเคยร่วมงานกันมาแล้วก็มาอยู่บนเวทีเดียวกันมันก็น่ารักอ่ะสองคนนี้ก็น่าเอ็นดูอ่ะตอนถ่าย TVC ดูก็แบบเอ็นดูมากเลยอ่ะน่ารักค่ะ
มี moment น่ารักน่ารัก
น่ารักคือมันจะเถียงเถียงกันแล้วก็จะแบบ เล่นเล่นอะไรกันก็ไม่รู้อ่ะแล้วแบบนานี้ก็ดูแบบจากเป็นคนที่แบบเงียบเงียบเรียบร้อยอย่างเงี้ยเขาก็เหมือนเจอสกายเขาก็จะมีความแบบสดใสร่าเริงขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
งั้นฝากหน่อยค่ะตัวตึง
ก็ฝากนะคะตัว Garnier นะคะโฟมเซรั่มวิตซีตัวนี้ด้วยนะคะ ก็เป็นชื่อเล่นชื่อง่าย ๆเลยนะคะ ของ Garnier นะคะ ก็เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะคะ ก็อยากให้ทุกคนมาลองสัมผัสอะไรใหม่ๆไปพร้อมๆกันกับ Garnier ค่ะ
แต่ช่วงนี้ดูเก้าหายหน้าหายตาไป
ใช่
เยอะ
ค่ะ
หายไปไหนมา
ตื่นเต้นเลยพอมาเจอแฟนๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่ไม่ได้รับอีเวนต์นะคะก็มีถ่ายละครของช่องวันของพี่กูค่ะ ก็ถ่ายตลอดจนไม่สบาย <laughs> ก็เลยแบบเหมือนหายหน้าหายตาไปอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆที่ผ่านมาคือไป
ถ่ายหนัง เปิดตัวมาพักเปิดตัวมาพักหนึ่งแล้วใช่ไหม
ถ่ายนานใช่ใช่ใช่มันเป็นเหมือนการแบบถ่าย pilot เพื่อขายสปอนเซอร์ก่อนอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีแบบว่าเหมือน
อ่า
พวกteaser หรือ trailer pilot ที่เป็นคลิปสั้นๆมาก่อนอะไรเงี้ยแต่ว่าเรายังไม่ได้เริ่มถ่ายแล้วพอมันเริ่มถ่ายจริงๆเนี่ยมันก็คือช่วงปลายปีที่แล้วค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้ก็คือประชัน กับทั้งไบร์ททั้งพี่บีนะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
เออเป็นยังไงบ้างพอได้ร่วมงานแล้ว
ดีใจคือตื่นเต้นมากบอกว่าแบบเป็นแฟนคลับพี่บีแบบตื่นเต้นมากจริงๆเราเห็นพี่บีจากแบบ The Face อะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าพี่บีเขาจะดุเหมือนในรายการไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่หนูแบบพอมาทำด้วยเขาเป็นคนที่แมนมากๆเลยอะค่ะแล้วเป็นคนที่แบบ
อ่า อ่า
friendly เป็นกันเองมากแล้วก็ดีใจที่ได้ร่วมงานกับพี่บีเพราะว่าเขาก็เก่งมากๆเลยอะค่ะ
อืมแล้วพระเอกล่ะคะ
อุ้ยใบนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยคือเราก็สนิทเรา
ไม่ต้องพูด เอาไม่ต้อง
ต้องความ friendly ความ
อ่า
friendly ของไบรท์อ่ะคือมันแบบมันแน่นอนอยู่แล้วคือไบรท์เป็นคนที่แบบเป็นผู้ชายที่แบบจริงใจอ่ะแล้วเรารู้สึกว่าตอนที่เราทำงานกับไบรท์ตอนแรกอะค่ะก็คือยังไม่เคยร่วมงานกันเลยมาทำตอนถ่าย
อ่า
pilot
อ่า
เลยนะคะแล้วก็มีการแบบเวิร์กช็อปแล้วหลังจากนั้นก็ไปเจอที่เรียน acting ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยบังเอิญว่าเขาก็ลงเรียน acting เหมือนกันเราก็ลงเรียนคลาสเดียวกันก็เลยทำให้เราอะสนิทกันมากขึ้นเลย
เขาแกล้งไหมเขาแกล้งไหม
เขาน่ารักอะเขาไม่แกล้งเขาเป็นคนแบบ เป็นคนเรียบร้อยอะ
ไม่น่าเชื่อ
เฮ้ย
เฮ้ยจริงเหรอ
ไปด้วยกันไหมเนี่ย
ไม่น่าเชื่อ
เฮ้ยจริงนะ
ไปคนเดียวกันไหม
ใช่ใช่ใช่นอนพันหรือเปล่า
เออ
ก็จำผิดคนหรือเปล่า
เขาเรียบร้อยกับเรานะหมายถึงว่าเขาเป็นคนแบบ
อุ้ย อ่ะ
เป็นคนเป็นคนใส่ใจรายละเอียดเป็นผู้ชายที่ใส่ใจรายละเอียดอะไรอย่างเงี้ยแบบเออพี่ก้าวอย่างนี้ได้ไหมไหวไหมหนูนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบน่ารักเลยอะค่ะ
ตัว support
ใช่เป็นคน support ที่ดีแล้วก็การแสดงก็เล่นดีด้วยอะค่ะ
แล้วก็คือผู้กำกับก็ สุดยอดเหมือนกัน
ใช่ก็คู่หูอยู่แล้ว
อืมก็สบายใจใช่ไหม
เจอกันบ่อย ใช่ค่ะใช่
จะได้ดูเมื่อไหร่อะคะพอแพนไปไหม
เอ อ ได้ข่าวว่าเมษานี้ก็เลยรีบถ่ายตอนนี้ก็แบบเกิน4 วันต่ออาทิตย์ค่ะใช่
ก็คือตอนนี้ก็คือทุ่มเวลาให้กับถ่ายซีรีส์ไปใช่ไหม
ใช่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 ค่ะ
เราพักงานแสดงมานานแค่ไหนก่อนที่จะมารับเรื่องนี้ค่ะ
จริงๆถ่ายมาตลอดเลยแล้วก็มี Netflix ที่เพิ่งประกาศไปก็ได้ถ่ายไปก่อนหน้านี้ด้วยค่ะแล้วจริงๆเก้าก็แอบไปถ่ายหนังของมาเลเซียด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีทั้งแบบ international film นะคะแล้วก็มีของ Netflix ที่เขาเพิ่งประกาศ line up มานะคะแล้วก็ เดี๋ยวมีวันไอ้บนพระจันทร์มีกระต่ายเรื่องนี้อีกค่ะช่องวัน
โอ้หลายคนเห็นหายไป
ก็คือหมายความว่าที่หายไปก็คือเราไม่ได้หายไปไหนแต่แค่ว่าไปซุ่ม
ไปซุ่มผลิตงานเนาะ
ไปซุ่ม <laughs> ซุ่มถ่ายเหรอเสียงอาจจะขึ้นจมูกนิดนึงไม่สบาย
แต่ว่าปีนี้ก็จะได้เห็นหน้าก้าวบ่อยขึ้นใช่ไหม
ถ้าเขา on นะคะ
เอาสิ
ถ้าเขา on นะเขา on ก็จะได้เห็นนะคะ
เรื่องงานว่าแน่นละแต่ล่าสุดก็มีเห็นแบบน้อยๆได้แดงอะไรยังไงคะเออตา
ตามหาปลายสายตา
ตามหา
มหา
มหาปลายได้เป็นยังคือยังไงคะ
ยังไงคะเจอไหมคะไปได้
มีเขาก็อยู่แถวนี้นะ
เออ
อ่า
อยู่ข้างหลังอ่ะ
เป็นไงอินกับด้ายแดงเหมือนกันไหมคะ
ส่วนตัวหนูก็ ไม่ค่ะยังไม่เคยแบบว่าไปขออะไรจริงจังแบบเรื่องคู่เลยอะส่วนใหญ่จะขอเรื่องงานมากกว่า
อืมเป็นไงพอขอไปแล้วมันได้ดังหวังไหม
เออ
หนูก็อยากให้งานปังนะคะปีนี้ให้ปังขึ้นไปอีก
เอาแต่งานเหรอ
เอาแต่งงานเหรอคะปีนี้
เออ
งานก่อน
เออมันไม่ฮิวอย่างอื่นเลยเผื่อจะฮิวใจเราได้อะไรเงี้ยความรักอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> อยู่กับตัวเอง
หรือความรักไม่ต้องขอเก้ามันมีเข้ามาเรื่อยๆ
<laughs> ดีกว่า อุ๊ยไม่มีค่ะ <laughs> ไม่มีค่ะไม่มีไม่มี
ไม่มีเลยเหรอ ที่หายไปคือแบบนานมากแล้วนะ
ไม่มีเลยเลยค่ะ
ไม่มีเข้ามาแบบ
แต่ คนก็จะไม่ค่อยเชื่อว่าก้าวโสดได้นานขนาดนี้ได้ยังไง่ก่อน
ใช
มันจะไม่มีคนมาเตาะเลย
นานมากจริง
นั่นน่ะสิ
เหรอ
คือก็มีแบบเพื่อนๆแนะนำมาบ้างค่ะแต่ว่าเราก็ไม่ได้คุยเพราะว่าแบบบางทีเราอาจจะเห็นแล้วเราอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยคนนี้ไม่ใช่สไตล์เราหรือว่าไลฟ์สไตล์ไม่อาจจะไม่ใช่อะไรเงี้ยพอเราเห็นรูปปุ๊บเราก็จะแบบเออเออเอาไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ย
คือสเปค
หรือว่าเชื่อที่เขาบอกว่าเอ้ยพอโสดแล้วงานเงินอะไรมันจะเข้ามากกว่า
เออหรือว่าเรา
จริงหรือเปล่าถ้าจริงนี่หนูแบบขอโสดไปนานๆเลยค่ะ
แบบ จริง <laughs> เออว่าหลายคนเป็นแบบนี้ไงพอโสดปุ๊บงานเงินออร่ามาหมด
ก็ดีนะดีนะหนูว่าอยากเป็นแบบนี้มันก็มีความสุขดีค่ะ
เออจริงๆเราปิดกั้นตัวเองไหมคะแบบปิดกั้นไหมอะไรอย่างเงี้ยพอมีคนเข้ามาแล้วเราแบบคุยไปหรือเปล่า
ไม่แน่ใจว่าปิดกั้นไหมแต่ว่าเหมือนพอโตขึ้นเราก็รู้สึกว่าเหนื่อย <laughs> รู้สึกเหนื่อยรู้สึกขี้เกียจคุยรู้สึกแบบ ชอบอยู่คนเดียวมากกว่าชอบการแบบไม่ต้องแบบว่าเอ้ยบอกว่านัดกันกินข้าวเวลานี้หรือรายงานอะไรอย่างเงี้ยชอบแบบถ้ามีก็คงต้องต่างคนต่างอยู่นิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือ enjoy กับการอยู่ในสถานะโสด
ใช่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 
โสด 100% ไหม
100% ค่ะ
อ่
อ่
ยืนยัน 100%
า
า
โอเคค่ะขอบคุณค่ะก้าว
ขอบคุณค่ะ
อาอินเตอร์สวยๆค่ะ